กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ วันนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของ 15 ถ้ำสวยในเมืองไทย กับตำนานความเชื่อเร้นลับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ถ้ำถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่นิยมอีกแห่งหนึ่งของนักท่องเที่ยว ซึ่งจะได้พบกับความยิ่งใหญ่ อลังการ และความสวยงามของประติมากรรมที่สวยงามของหินงอกหินย้อย ที่มีความระยิบระยับที่สร้างสรรค์ด้วยธรรมชาติ ด้วยความสวยงามเหล่านี้ ดึงดูดความสนใจของผู้ที่ชื่นชอบความงามของถ้ำและการผจญภัยให้เดินทางเข้ามาชม แต่ภายใต้ความสวยงามที่ชวนหลงไหลเหล่านั้น บางถ้ำมีความเร้นลับ อาถรรพ์ต่างๆ ที่ปรากฏออกมาตามตำนานความเชื่อคำร่ำลือของคนในพื้นที่ และจากนักท่องเที่ยวผู้ที่เคยประสบพบเจอมาด้วยตัวเอง วันนี้ได้รวบรวมถ้ำเด่นที่สวยงามน่าเที่ยว และบางถ้ำมาพร้อมกับตำนานความเชื่ออันลี้ลับ ชวนให้พิศวงมาฝากกัน ถ้ำเชียงดาวเชียงใหม่ ถ้ำเชียงดาวเชียงใหม่ หรือถ้ำหลวงเชียงดาว ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเชียงดาว เชิงเขาของดอยหลวงเชียงดาว เป็นถ้ำเก่าแก่ที่สวยงาม และขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับ อันดับต้นของเมืองไทย ภายในถ้ำแบ่งออกเป็นห้องต่างๆ ซึ่งมีความงามจากการเสกสรรปั้นแต่งของธรรมชาติ ชวนให้ตื่นตาตื่นใจกับปรากฏการณ์ของหินงอกหินย้อย ที่ก่อให้เกิดรูปร่างต่างๆ มีชื่อเรียกตามลักษณะรูปทรง เช่นหินโคมไฟเทวดา หินดอกบัวบาน หินมือยักษ์ หินดอกบัวพันชั้น โดยเฉพาะภายในถ้ำแก้ว เมื่อยามกระทบแสงสว่างนั้นดูงดงาม ตระการตา เพราะจะเห็นเป็นแสงระยิบระยับ คล้ายประกายของเพชรเลยทีเดียว ในตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำเชียงดาว ถ้ำหลวงเชียงดาว เป็นโบราณสถานที่มีผู้คนมากมาย เลื่อมใสศรัทธา ซึ่งอาจจะเป็นเพราะได้รู้เรื่องราวอัศจรรย์ที่ได้เล่าสืบต่อกันมานั่นก็คือ เจ้าหลวงคำแดง เป็นบุตรของเจ้าชายผู้ครองเมืองพะเยา ได้ทิ้งบ้านเมืองเพื่อออกตามหาหญิงสาวที่แปลงกายเป็นกวางทอง เพราะหลงในรูปโฉมสวยงาม ซึ่งหายลับเข้าไปในถ้ำหลวงเชียงดาว เจ้าหลวงคำแดงจึงได้ตามเข้าไปในถ้ำเช่นเดียวกัน โดยไม่ได้กลับออกมาอีกเลย หากแต่ไม่จุติใหม่เป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์อยู่ภายในถ้ำและปกปักรักษาถ้ำหลวงเชียงดาว ต่อมาชาวบ้านได้สร้างศาลถวายท่าน และตั้งชื่อว่าศาลพ่อหลวงคำแดง นอกจากนี้ยังมีตำนานเรื่องเล่าต่อๆกันอีกว่า มีฤาษีชื่อว่า พราหมณ์ฤาษีเป็นผู้วิเศษด้วยฌานอันแก่กล้า ได้เรียกประชุมเทวดา อินทร์ พรหม ยักษ์ อสูร นาคราชเป็นต้น เพื่อมาเนรมิตสิ่งวิเศษต่างๆ เช่นพระพุทธรูปทองคำ ต้นโพทองคำ ช้างวิเศษ หรือช้างเอราวัณ ดาบวิเศษ หรือดาบสีกันชัย อาหารทิพย์ ม้าวิเศษ เป็นต้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกเก็บไว้ที่ส่วนลึกภายในถ้ำและได้รับการดูแลรักษาอย่างดีจากเทวดาผู้มีฤทธิ์ชื่อว่าเจ้าหลวงคำแดง ครั้งหนึ่งมีชาวบ้านสองคนได้เข้าไปในถ้ำเพื่อค้นหาของวิเศษ และต้องการนำออกมาจากถ้ำด้วย แต่แล้วก็ต้องมีอันเป็นไปคือ ทั้งสองคนหาทางออกมาจากถ้ำไม่ได้ แม้ญาติพี่น้องจะเข้าไปตามหาก็ไม่พบ ภายหลังมีชาวบ้านเข้าไปพบด้วยความบังเอิญ ปรากฏว่าคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนอีกคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่ จึงนำมารักษาตัวที่บ้าน แต่เพียงไม่ถึงอาทิตย์ก็สิ้นชีวิต หลังจากนั้นก็มีเรื่องราวของคนที่เข้าไปในถ้ำแล้วหลงทางกลับออกมาไม่ได้ จนต้องสูญเสียชีวิตอยู่ในถ้ำเพราะมีจิตอกุศลอยากได้ของวิเศษนั้นมาเป็นสมบัติของส่วนตัว ดังนั้นเรื่องราวในตำนานจึงกลายเป็นความเชื่อความศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำหลวงเชียงดาวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สำหรับเกร็ดความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับถ้ำหลวงเชียงดาวยังมีอีกหลายเรื่อง เช่นพระพุทธรูปหินอ่อนที่อยู่คู่ถ้ำหลวงเชียงดาวมาเนิ่นนานได้มีคนขโมยไปแต่ก็เกิดเหตุร้ายเกือบถึงแก่ชีวิตจนต้องนำกลับมาคืนดังเดิม อีกเรื่องหนึ่งคือพระพุทธรูปทันใจที่อยู่ในวัดถ้ำเชียงดาวซึ่งเชื่อกันว่าหากได้อธิษฐานขอพรแล้วจะสมหวังดังปรารถนารวดเร็วทันใจ ดังเช่นชื่อของพระพุทธรูปองค์นี้ วนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนหรือดอยนางนอนอยู่ในพื้นที่ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยนางนอน ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนบนเส้นทางไปอำเภอแม่จันแม่สายเป็นขุนเขาทอดตัวคล้ายผู้หญิงนอนเหยียดยาวเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ มีความยาวกว่า7 กิโลเมตรซึ่งเชื่อกันว่ามีความยาวที่สุดในประเทศไทย ภายในถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ปากถ้ำเป็นห้องโถงกว้าง15 เมตร ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยธารน้ำและถ้ำลอด มีห้องโถงกว้างใหญ่มีจุดต่างๆให้แวะชมเช่นท้องฟ้าจำลองเขากวนถ้ำกระดูกเจดีย์ทรายมงกุฎเพชรลานเพลินบ่อน้ำทิพย์ หินย้อยรูปสบายนครลอยฟ้าเมืองลับแลนครบาดาล ซึ่งเส้นทางที่เดินเที่ยวชมถ้ำนั้นมีความยาวกว่า800 เมตรการเดินเที่ยวก็คือเดินชมแล้วย้อนกลับมาทางเดิม ตำนานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ว่าณเมืองเชียงรุ้ง12 ปันนามีเจ้าหญิงองค์หนึ่งมีพระรูปงดงามเป็นที่ยิ่งได้แอบรักกับชายเลี้ยงม้าในวังจึงหนีตามกันมาที่ราบใกล้ฝั่งแม่น้ำโขง เมื่อเดินทางมาถึงที่นั่นเจ้าหญิงทรงครรภ์ได้หลายเดือนแล้วเสด็จต่อไปไม่ไหวบอกพระสวามีจะประทับรออยู่ที่นั่นสวามีบอกว่าจะไปหาอาหารมาให้อย่าไปไหนนะแล้วชายหนุ่มก็หายไปแล้วไม่กลับมาเสียทีมาได้ข่าวอีกทีปรากฏว่าถูกฆ่าโดยทหารของพระราชบิดาเจ้าหญิงนั่นเองที่สะกดรอยตามมานั้น ด้วยความเสียใจ นางจึงใช้ปิ่นปักผมแทงพระเศียรของพระองค์ จนเลือดไหลออกมาเป็นสาย กลายเป็นแม่น้ำแม่สายในทุกวันนี้ และพระวรกายของพระองค์ที่นอนเหยียดยาวจากทิศใต้จรดทิศเหนือ ก็กลายเป็นดอยนางนอนจนถึงทุกวันนี้ โดยส่วนของพระอุทรหรือท้อง ก็เป็นดอยตุง โดยปกติถ้ำนี้จะไม่ค่อยมีคนเข้าไปข้างใน เพราะมีความลึกลับน่ากลัวมาก ชาวบ้านแถวนี้รู้ดีถึงอาถรรพ์และความลี้ลับที่อยู่ภายในถ้ำจึงไม่มีใครย่างกลายเข้ามา แม้จะเป็นเวลากลางวัน ถ้ำเมืองออนเชียงใหม่ ถ้ำเมืองออนตั้งอยู่ในอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ เส้นทางเดียวกับหมู่บ้านกำปอง เป็นถ้ำขนาดใหญ่บนเทือกเขาหินปูนโดดๆ โดยรอบเป็นเทือกเขาที่มีโครงสร้างหินหลายชนิด ส่วนใหญ่เป็นหินชั้น และหินแปร มีหินงอกหินย้อย มีพระธาตุนมผา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำถ้ำ ตั้งอยู่กลางลานในถ้ำ มีลักษณะเป็นแท่งหินงอกขึ้นมา ซึ่งเกิดจากธรรมชาติ สดใสแวววาว ภายในบรรจุพระเกศาขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีผู้คนมากมายเดินทางมากราบไหว้บูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล นับเป็นพระธาตุที่มีความแปลกประหลาด และสวยงามมาก ไม่มีพระธาตุองค์ใดเสมอเหมือนได้ เพราะเป็นพระธาตุของธรรมชาติมิใช่มนุษย์สร้างไว้ เป็นองค์พระธาตุที่ชาวบ้านต่างให้ความเคารพศรัทธากันอย่างกว้างขวาง และยกให้เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ภายในถ้ำยังมีหิน ซึ่งเชื่อว่าเป็นรอยพญานาค ซึ่งด้านล่างของหินมีลวดลายเหมือนรอยงูเลื้อย จึงมีความเชื่อว่าตรงนี้เป็นที่อยู่ของพญานาคมาก่อน และเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ใครได้มากราบไหว้ก็จะมีความโชคดี ตำนานถ้ำเมืองอ่อน ตำนานกล่าวว่า ครั้นเมื่อออกพรรษา แล้วพระพุทธเจ้าจะนำเอาพระภิกษุออกเดินเผยแพร่คำสั่งสอน ผ่านมายังเมืองหริภุญชัย หรือจังหวัดลำพูน แล้วขึ้นทางเหนือมาถ้ำดอยศิลาแห่งนี้ เมื่อพระพุทธเจ้านำพระภิกษุออกเดินธุดงค์ขึ้นมาบนดอยถ้ำก็สถิตนั่งอยู่บนเหนือถ้ำศิลานั้น ได้มีพญานาคสิงสถิตอยู่ภายในถ้ำขึ้นไปสังเกตอยู่ดอยถ้ำศิลา ก็ได้เห็นพระพุทธเจ้าพำนักอยู่บนดอย พญานาคจึงแปลงกายเป็นมนุษย์ แล้วนำเอาผลไม้และน้ำผึ้งป่ามาถวายแด่พระพุทธเจ้า เมื่อท่านรับอาหารถวายพรแก่พญานาค ทำให้พญานาคมีความปิติยินดีอย่างยิ่ง จึงขอเอาเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า มาตั้งไว้ในธาตุนมผา เพื่อให้เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาภายในถ้ำ ถ้ำผานางคอยจังหวัดแพร่ ถ้ำผานางคอยตั้งอยู่ในอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ เป็นส่วนหนึ่งของภูเขาหินปูนที่ตั้งตระหง่านกลางป่า ปกคลุมด้วยแมกไม้น้อยใหญ่ อดีตเมื่อผืนป่ายังอุดมสมบูรณ์ ละแวกนี้เต็มไปด้วยสัตว์มากมายหลายชนิด โดยเฉพาะกวางป่า เป็นที่มาของชื่ออำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ แต่เมื่อพื้นที่ถูกแปรเป็นพื้นที่การเกษตร สัตว์ก็ค่อยๆหายไป เหลือเพียงภูเขาหินปูน ถ้ำและหินงอกหินย้อยสวยวิจิตรอลังการ เป็นประติมากรรมที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ โดยแบ่งออกเป็น 13 จุดให้นักท่องเที่ยวได้ชม ไฮไลท์ของถ้ำก็คือ หินนางคอย และหินนางคอยซึ่งตั้งอยู่บริเวณกลางถ้ำ เป็นหินปูนที่หยดลงมา ก่อเกิดเป็นรูปทรงเหมือนหญิงสาวกำลังก้มหน้า โอบอุ้มลูกน้อยนั่งอยู่บนแท่นหิน และต้องยืนอยู่ห่างประมาณ 10 เมตร จึงจะมองเห็นได้ชัดว่า เป็นรูปร่างเหมือนผู้หญิงอุ้มลูก ตำนานรักถ้ำผานางคอย ถ้ำผานางคอย เปิดฉากด้วยความรักต่างชนชั้นอันยิ่งใหญ่ ระหว่างเจ้าหญิงอรัญญนี หญิงสาวผู้สูงศักดิ์กับขนองเดชชายอันเป็นที่รัก ในอาณาจักรแสนหวี จนในที่สุดเจ้าหญิงเกิดตั้งครรภ์จึงตัดสินใจหนีไปด้วยกัน แต่ทั้งสองถูกทหารตามล่าอย่างกระชั้นชิด จนมาถึงกลางป่า ทหารพยายามยิงขนองเดช แต่พลาดเป้าไปถูกกลางอุระของเจ้าหญิง ทั้งสองพยายามตะเกียกตะกายหลบหนี จนมาเจอถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเจ้าหญิงได้ให้ประสูติพระโอรสพอดี ด้วยความรักที่มีอย่างเปี่ยมล้น พระองค์ตัดสินใจปล่อยให้ชายอันเป็นที่รักหนีเอาชีวิตรอดไป พร้อมพูดว่าหญิงจะรออยู่ที่นี่ชั่วกาลปาวสาน ด้วยแรงอธิษฐานดังกล่าวทำให้นางกลายเป็นหิน ในขณะที่มือยังโอบพระโอรสไว้บนตัก และนี่เองจึงเป็นที่มาของชื่อถ้ำผานางคอย ถ้ำเลเขากอบ ตรัง ตั้งอยู่อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อย ระยะทาง 4 กิโลเมตร ซึ่งแบ่งเป็นถ้ำต่างๆ ถ้ำเลเขากอบ มีทางน้ำใต้ดินไหลผ่าน ต้องใช้เรือล่องตามลำน้ำเข้าไปข้างใน เพื่อชมหินงอกหินย้อยอันงดงาม ซึ่งมีการก่อตัวของหินอยู่ภายในถ้ำ หนึ่งในความอัศจรรย์ที่ได้รับให้เป็น Unseen Thailand คือ ในถ้ำสุดท้าย ซึ่งมีชื่อว่าถ้ำลอด ซึ่งไม่สามารถเดินชมได้ เพราะต้องล่องเรือชมถ้ำโดยการนอนราบไปกับเรือ ระยะทางประมาณ 800 เมตร แม้จะเป็นเพียงระยะทางสั้น เป็นช่วงแห่งการลุ้นระทึก ด้วยสร้างความตื่นเต้น และแอบหวาดเสียวให้กับนักท่องเที่ยวได้ไม่น้อย เพราะในบางช่วง หน้าและลำตัวเกือบติดกับผนังของถ้ำจนแทบจะชนกันเลยทีเดียว ความเชื่อถ้ำลอดหรือถ้ำมังกร เป็นจุดเด่นของการเที่ยวถ้ำเลเขากอบ เนื่องจากโถงถ้ำมีระดับเพดานที่ต่ำมาก เกือบติดหน้าและลำตัว การเดินทางผ่านลอดต้องอาศัยการนอนราบไปกับเรือ ตลอดระยะทางประมาณ 350 เมตร เปรียบเสมือนการลอดผ่านท้องมังกร ซึ่งมีความเชื่อว่า หากใครได้ลอดผ่านท้องมังกร เหมือนการสะเดาะเคราะห์กลับไปพบแต่ความโชคดี นอกจากนี้ยังมีถ้ำเจ้าสาว มีหินงอกลักษณะคล้ายผ้าม่าน กั้นอยู่บริเวณด้านหน้าโถง ภายในมีแท่นหินลักษณะคล้ายเตียงนอน ชาวบ้านในท้องถิ่นเชื่อกันว่า หากคนที่ยังไม่มีคู่ เมื่อลอดเข้าถ้ำโถงทางช่องกลางของม่านเจ้าสาว กลับไปจะได้พบเนื้อคู่ แต่หากคนมีคู่แล้ว ให้ลอดช่องทางด้านซ้ายมือ ก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข แต่ถ้าหากคู่ไหนมีคู่แล้ว ต้องการมีเพิ่ม ก็ให้ลอดช่องด้านขวามือ เมื่อกลับไปจะได้พบคู่เพิ่ม และเมื่อออกจากโถงถ้ำเจ้าสาว จะต้องออกทางช่องใหญ่ มิฉะนั้นจะไม่เป็นดังคำอธิษฐาน ถ้ำจอมพลราชบุรี ถ้ำจอมพลเป็นนามที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระราชทานให้ในคราวเสด็จประพาสถ้ำด้วย ทรงจินตนาการว่า หินย้อยภายในถ้ำเรียกว่าผาวิจิตร มีลักษณะเป็นริ้วไหม คล้ายอินทนูบนบ่าของทหารยศจอมพลในสมัยก่อน แต่เดิมถ้ำจอมพลมีชื่อเรียกกันว่าถ้ำมุจริน ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยวิจิตรงดงาม ชวนชมอยู่หลายแห่ง ซึ่งบางแห่งคล้ายฉากละคร ในขณะที่บางจุดมีรูปทรงคล้ายตุ๊กตาหินและบัลลังก์ หินงอกหินย้อยมีความเด่นและสวยงาม ส่วนด้านในสุดของถ้ำเป็นโถงที่มีเพดานถ้ำทะลุเป็นช่องกว้าง มีแสงสว่างสอดส่องลงมา กระทบเนินที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางลีลา และพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่มีผู้สร้างขึ้น ตำนานความเชื่อ ในถ้ำจอมพลยังมีเรื่องความเชื่อเรื่องอาถรรพ์มากมาย โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับหินฤาษีหรือรูปปั้นฤาษี หินฤาษีซึ่งเป็นก้อนหินที่มีรูปร่างประหลาด คล้ายฤาษีกำลังนั่ง ชาวบ้านแถบนี้เรียกหินฤาษีว่า พ่อปู่ฤาษี ทุกคนเชื่อว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ บันดาลให้โชคลาภและมีความสุขความเจริญมาให้ เล่ากันว่าพวกนายหน้าค้าที่ดินชอบมาบนบาน และมักประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะเรื่องเลขเด็ด เขาบอกว่าท่านมักให้อย่างแม่นยำ ใกล้หินพ่อปู่ฤาษียังมีหินที่มีรูปลักษณะคล้ายคนสองคนกำลังยืนกอดกัน ซึ่งชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า ก้อนหินทั้งสองนี้เป็นแม่ลูกกัน และยังมีหินอีกก้อนหนึ่งที่มีลักษณะเหมือนคน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นพ่อ และมีตำนานเล่าว่า พ่อแม่ลูกครอบครัวนี้ ถูกพ่อปู่ฤาษีสาปให้กลายเป็นหิน จึงได้กลายเป็นอาถรรพ์ชวนขนหัวลุกว่า ในวันดีคืนดี ชาวบ้านในแถบถ้ำจอมพล จะได้ยินเสียงคนคุยกัน บางครั้งจะมีเสียงเด็กร้องลั่นถ้ำและบางคืนก็จะได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากถ้ำ จึงสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากหินทั้งสามก้อนนี้ ยังมีเรื่องเล่าของใครอีกหลายคนเล่าว่า นอกจากในถ้ำมีหินฤาษีที่มีความอัศจรรย์อยู่แล้ว ยังมีรูปปั้นของฤาษีอีกตนหนึ่ง ที่มีความอัศจรรย์ไม่แพ้กัน เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่เฝ้าถ้ำว่าเป็นความจริง รูปปั้นฤาษีตนนี้อยู่ด้านในสุดของตัวถ้ำ ชาวบ้านเรียกว่าฤาษีพ่อแก่ น่าประหลาดคือ หน้ารูปปั้นของฤาษีพ่อแก่ จะมีป้ายเขียนไว้ว่าห้ามถ่ายรูป ซึ่งเมื่อสอบถามจากหลวงพ่อในถ้ำก็ได้ความว่าฤาษีตนนี้ไม่ชอบให้ใครมาถ่ายรูปท่าน หลายคนไม่เชื่อคำเตือน ชอบลองของท้าทายท่าน ถ่ายรูปท่านไป ไม่นานก็ต้องรีบเอารูปที่ถ่ายมาคืน วัดถ้ำน้ำราชบุรี วัดถ้ำน้ำตั้งอยู่ในอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เป็นถ้ำดึกดำบรรพ์อายุกว่าล้านปี มีจุดเด่นคือ มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และเสาหินขนาดใหญ่ จุดเด่นของถ้ำคือ มีน้ำไหลเวียนภายในถ้ำตลอดเวลาไม่เคยแห้งเหือด จึงเป็นที่มาของชื่อถ้ำ หินภายในถ้ำเป็นหินแกรนิต มีโพรงอากาศเป็นรอยหลุมอยู่ในเนื้อหิน เกิดลวดลายที่สวยงาม รวมถึงหินงอกหินย้อยที่งดงาม หากมองไปจะเห็นประกายระยิบระยับสวยงาม โดยมีเสาหินตั้งอยู่บริเวณกลางถ้ำ สันนิษฐานว่าเกิดจากน้ำที่บนเพดานถ้ำหยดกลายเป็นเสาหินงอกหินย้อยขนาดใหญ่ ภายในถ้ำได้จัดทำเป็นทางเดินปูนสำหรับเดินชมความงดงามของถ้ำ จำลองคล้ายเมืองบาดาลพญานาค โดยในบ่อมีรูปปั้นของพญานาคอยู่ในน้ำ ตลอดเส้นทางมีพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งพระพุทธรูปพระศิวลี รูปปั้นฤาษี เจ้าแม่กวนอิม ในความเชื่อนั้น คือน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หยดลงมาจากหินงอกหินย้อย ไหลมาตลอดเวลา ซึ่งสามารถดื่มได้ ใครมาแล้วต้องดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง หายจากอาการป่วยไข้ ถ้ำพระยานคร ถ้ำพระยานคร ตั้งอยู่อำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นถ้ำขนาดใหญ่ บนเพดานถ้ำมีปล่องให้แสงสว่างลอดส่องเข้ามาได้ จุดเด่นของถ้ำพระยานคร ที่ทำให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวคือ พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ที่ตั้งอยู่ภายในถ้ำ เป็นพระพลาแบบจตุรมุข โดยจะยิ่งมีความงดงามมากยิ่งขึ้น ในช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านจากปล่องถ้ำลงมากระทบพระที่นั่งแห่งนี้ เป็นภาพที่เห็นแล้วดังต้องมนต์สะกด พระที่นั่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 คราวเสด็จประพาสเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2433 ถ้ำพระยานคร เป็นฝีพระหัตถ์ของพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าขจรจรัสวงศ์ ทรงสร้างขึ้นในกรุงเทพ แล้วส่งมาประกอบทีหลัง โดยให้พระยาชลยุทธโยธิน เป็นในงานก่อสร้าง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จมายกช่อฟ้าด้วยพระองค์เอง ที่กำแพงหินด้านขวา มีพระปรมาภิไธยย่อในรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 7 เป็นตัวหนังสือใหญ่สีขาวสะดุดตา พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์นอกจากเป็นจุดเด่นของถ้ำพระยานครแล้ว ยังเป็นตราประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในปัจจุบัน บริเวณกำแพงหินด้านขวา มีพระปรมาภิไธยย่อในรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 7 เป็นตัวหนังสือใหญ่สีขาว และอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำเป็นหินรูปเจดีย์เป็นหินงอกที่มีรูปร่างคล้ายเจดีย์หลายยอด บริเวณฐานจะมีพระพุทธรูปหนึ่งองค์ และผ้าแพรเจ็ดสีล้อมรอบหินอยู่ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำ ถ้ำเขาหลวงเพชรบุรี ถ้ำเขาหลวงตั้งอยู่ที่บนเขาหลวง ห่างจากเขาวังประมาณ 5 กิโลเมตร จากเชิงเขามีบันไดคอนกรีตนำสู่ทางลงถ้ำ เขาหลวงเป็นภูเขาขนาดเล็ก มียอดสูงสุดเพียง 92 เมตร มีหินงอกหินย้อย สีสันสวยงาม สำหรับถ้ำเขาหลวง ถือเป็นถ้ำใหญ่และสำคัญที่สุดในเมืองเพชร ภายในถ้ำประดิษฐานพระพุทธรูปฉลองพระองค์อันสำคัญยิ่ง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ไฮไลท์ของการมาเที่ยวถ้ำเขาหลวงคือ การได้ชมแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาจากปล่องแสงของเพดานถ้ำลงมาสู่พื้นข้างล่าง คล้ายกับมีสปอตไลท์ส่องลงมา เป็นภาพที่อัศจรรย์และงดงามมาก ซึ่งช่วงเวลาที่จะมีแสงส่องลงมาเยอะที่สุด คือประมาณ 9 นาฬิกาไปจนถึง 10 นาฬิกา 30 นาที ซึ่งลักษณะของลำแสงจะแตกต่างกันไปตามสภาพอากาศในแต่ละฤดู ถ้ำเขาหลวงมีตำนานเล่ากันว่า ปากถ้ำวัดนี้คือ ทางเข้าสู่เมืองลับแลอันเป็นเมืองที่มีแต่หญิงสาวทั้งนั้น แต่ก็เป็นเพียงตำนานของชาวเมืองเพชรนับร้อยร้อยปีมาแล้ว ถ้ำฐานลอดจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ในท้องที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีเนื้อที่ไม่มาก แต่มีสภาพป่าอุดมสมบูรณ์ และมีจุดเด่นและธรรมชาติที่สวยงาม เช่นน้ำตก หน้าผา และถ้ำฐานลอด ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดจากการยุบตัวของหินปูน ประกอบกับการกัดเซาะของน้ำทำให้หินปูน กลายเป็นสะพานธรรมชาติขนาดมหึมา และมีหลักฐานแสดงถึงด้านประวัติศาสตร์ เป็นทางเดินทัพของพม่า และกองทัพญี่ปุ่น มีถ้ำที่น่าสนใจคือ ถ้ำฐานลอดน้อย ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยปรากฏเป็นรูปต่างๆ ยามเมื่อกระทบกับแสงไฟ จะส่องประกายระยิบระยับงามจับตามาก จากถ้ำฐานลอดน้อย มีทางเดินไปถ้ำฐานลอดใหญ่ ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร มีลักษณะคล้ายสะพานธรรมชาติมีความสวยงาม นอกจากนี้แล้วยังมีหลักฐานปรากฏว่า บริเวณนี้เป็นที่ฝังศพของมนุษย์โบราณ จากการค้นพบโครงกระดูกเป็นจำนวนมาก ถ้ำพุว่าจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ภายในวัดถ้ำพุว่า ตำบลหนองยา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ตัววัดเป็นศิลปะแบบขอมประยุกต์ที่สวยงาม เป็นวัดป่าที่อยู่ในอ้อมกอดของขุนเขา มีบรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบเหมาะแก่การวิปัสสนา และสงบจิตใจ แต่เดิมวัดแห่งนี้มีถ้ำเป็นอุโบสถ แต่ปัจจุบันได้รับการบูรณะให้สวยงาม อลังการ ด้วยการสร้างอุโบสถหินทราย มีการแกะสลักลวดลายรอบอุโบสถได้อย่างอ่อนช้อยงดงาม รอบตัวถ้ำเอาไว้ เมื่อเดินเข้าไปในพระอุโบสถ ก็จะถึงปากทางเข้าถ้ำซึ่งภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยสวยงามตามธรรมชาติ มีปล่องแสงภายในถ้ำเพื่อให้แสงส่องลงมา มีพระพุทธรูปหลายองค์ รวมถึงพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากสหภาพเมียนมา ประดิษฐานไว้ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะบูชา มีพระพุทธรูปปางสมาธิ ประดิษฐานเป็นองค์ประธาน ใกล้กับพระอุโบสถยังมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้อีกด้วย ถ้ำคลองงู กาญจนบุรี อยู่ในพื้นที่ความดูแลของอุทยานแห่งชาติคลองงู เป็นอีกหนึ่งถ้ำสำหรับขาลุย และชอบแนว adventure เพื่อเข้าไปชมความมหัศจรรย์ จนเป็นที่เลื่องลือ คือถ้ำเสาหินภายในนั้น จะพบกับเสาหินปูนที่สูงที่สุดในประเทศไทย และสูงที่สุดในโลกอีกด้วย โดยมีความสูงประมาณ 62.5 เมตร ทั้งนี้การก่อเกิดของโพรงถ้ำขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความน่าอัศจรรย์ใจของถ้ำหลายแห่งในอุทยานนั้น สันนิษฐานว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นต้นน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์ที่มีลำห้วยไหลวกวนมากมายกลางผืนป่า และกัดเซาะเพิงผาเทือกเขาหินปูน จนเกิดเป็นโพรงถ้ำมากมาย ประกอบกับการสะสมของตะกอนปูนที่ใช้เวลานาน จึงทำให้เกิดหินงอกหินย้อย ที่เป็นดั่งประติมากรรมธรรมชาติงดงามไม่เหมือนใคร นอกจากประสบการณ์ของการชมถ้ำเสาหิน ที่น่าตื่นตาตื่นใจด้วยเสาหินปูนขนาดใหญ่ และภายในถ้ำเองก็ยังมีลำห้วยลำคลองงูไหลผ่าน ทะลุกลางถ้ำแล้ว ยังมีถ้ำที่น่าสนใจอีกหลายแห่ง เช่นถ้ำนกนางแอ่น ถ้ำน้ำตก ถ้ำใหญ่เป็นต้น ถ้ำผาท่าพลพิษณุโลก ตั้งอยู่ภายในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพล ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเนินมะปราง ห่างจากตัวเมืองพิษณุโลก 85 กิโลเมตร ครอบคลุมเนื้อที่ 1,775 ไร่ เป็นภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ หน้าผาสูงชันทอดยาว มีลักษณะคล้ายรูปเกือกม้า มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางที่ประมาณ 236 เมตร มีหน้าผาแหว่งเว้า อันเกิดจากการกัดเซาะของน้ำฝนหลายล้านปี ก่อให้เกิดถ้ำมากมาย การเดินเที่ยวชมถ้ำเป็นไฮไลท์ของการมาเที่ยวที่นี่ โดยการเที่ยวชมถ้ำต่างๆ ได้แก่ ถ้ำนเรศวร ถ้ำเรือ ถ้ำดึกดำบรรพ์ ถ้ำอักษรญี่ปุ่น ถ้ำเต่า ถ้ำลอด ถ้ำผาแดง สามารถขับรถเข้าไปชมยังถ้ำต่างๆ ได้โดยตรง โดยแต่ละถ้ำแต่ละแห่งจะอยู่ติดถนนดินของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพล อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยลำปาง ตั้งอยู่ระหว่างอำเภอเมืองลำปางกับอำเภองาว ห่างจากตัวเมืองประมาณ 66 กิโลเมตร ถ้ำผาไทยอยู่ใกล้ๆที่ว่าการอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทย เป็นถ้ำลึกประมาณ 405 เมตร ในเขาหินปูนที่คำนวณอายุได้ไม่ต่ำกว่า 90 ล้านปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เคยเสด็จประพาสเมื่อปีพุทธศักราช 2469 ดังปรากฏหลักฐานพระปรมาภิไธยย่อ ปปร บนผนังถ้ำด้านขวามือ สภาพของหินงอกหินย้อย ภายในถ้ำผาไทย สวยงามระยิบระยับ ส่วนใหญ่ยังคงเจริญเติบโต บริเวณปากถ้ำเป็นคูหากว้าง ซึ่งมีเสาหินขนาดใหญ่สูงหลายสิบเมตร ตั้งตระหง่านเป็นเอกลักษณ์ ใกล้กันนั้นมีพระพุทธรูปในปางลักษณะพิเศษ คือพระหัตถ์ขวาจีบขึ้นฟ้า ไม่พบที่ใดนอกจากที่นี่ที่เดียว ภายในถ้ำมีค้างคาวจำนวนมากอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้ บริเวณใกล้เคียง มีถ้ำโจรและถ้ำเสือที่มีประวัติเก่าแก่ สามารถเดินถึงกันได้จากถ้ำผาไทย ถ้ำลอดปางมะผ้าแม่ฮ่องสอน ถ้ำลอดเป็นถ้ำขนาดใหญ่ และเป็น Unseen Thailand ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายในถ้ำมีธารน้ำ ลำน้ำลาง เซาะและกัดกร่อนรอยแยกของหินปูน ลอดผ่านภูเขาและทะลุออกไปอีกด้านหนึ่ง จนเกิดเป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่มีหินงอกหินย้อย ตัวถ้ำมีความยาวเกือบ 1 กิโลเมตร กว้าง 20 เมตร สูง 50 เมตร ซึ่งสายน้ำที่กัดเซาะโพรงถ้ำน้ำลอดมานาน ก่อให้เกิดเป็นถ้ำใหญ่ๆถึง 3 แห่งประกอบด้วย ถ้ำเสาหินหลวง ถ้ำตุ๊กตา ถ้ำผีแมน นอกจากนั้นยังมีการพบเครื่องมือเครื่องใช้โบราณ ในถ้ำสันนิษฐานได้ว่ามีอายุประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว ถ้ำภูผาเพชรสตูล ถ้ำภูผาเพชรตั้งอยู่ในอำเภอมะนัง จังหวัดสตูล มีเพดานถ้ำสูงโปร่ง ความงามของหินงอกหินย้อยที่หยดน้ำเกาะอยู่ เมื่อกระทบกับแสงไฟ มีประกายแวววาวเหมือนเพชร แบ่งเป็นห้องเล็กห้องน้อยประมาณ 20 ห้อง ถ้าเดินลึกเข้าไปด้านในสุด จะพบโพรงหนึ่งแห่ง เพดานถ้ำบริเวณนั้นเป็นช่องปล่อง มีแสงธรรมชาติสาดส่องกระทบหินงอกหินย้อยสีเขียว ทำให้ลานกลางห้องนั้นเป็นมรกตสีเขียวสวยงามแปลกตา จึงได้ตั้งชื่อกันว่า ห้องแสงมรกต บริเวณที่เป็นไฮไลท์ที่สวยงามที่สุดคือ ห้องภูผาเพชร หินงอกหินย้อย มีประกายเหมือนเกล็ดเพชรระยิบระยับแวววาว เมื่อกระทบกับแสงไฟสวยงามวิจิตรการตาเกินคำบรรยาย คุณจะหลงไหลในความงามมหัศจรรย์ของถ้ำภูผาเพชร และนี่ก็คือเรื่องราวของ 15 ถ้ำที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ